อ่าพาพี่น้องนะครับมาเมืองอ่าข้าเจ้า ฉีดมันนะครับฉีดพ่นทางใบฉีดเทื่อแรกนะครับ อ่าแปลงนี้นะครับกะของแม่เฒ่านี่ล่ะนะครับก็อยู่ใกล้สวน ยางเจ้าของ นะครับ เพิ่นฉีดนะครับตัวนี้เพิ่นใส่อ่าปุ๋ยเขียวนะครับปุ๋ยเขียวคือหยังนะครับอ่ะเดี๋ยวพูดคุยในคลิปนี้นำกันเลยก่อนอื่นฝากพี่น้องกดติดตามให้ถึง เจ็ดพัน เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะบรรยากาศยามเช้าอยู่สวนมันสำปะหลังของ พี่น้องนะครับ อ่าปุ๋ยเขียวนะครับคือหยังนะครับพี่น้องเกษตรกรหลายคนกะเอาปุ๋ยเขียวตัวนี้มาใส่ นะครับกะได้ยินเขาเจ้าเพิ่นว่าเพิ่นว่านะครับ สิขอเกริ่นก่อนนะครับ ปกติมันสำปะหลังนะครับเป็นพืชที่ต้องการปุ๋ยอยู่แล้วนะครับต้องการในปริมาณหลายหลายส่ำใดกะในความเหมาะสมนะครับในแต่ละช่วงอายุนะครับบ่ว่าสิเป็นทางดินหรือว่าการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเพิ่นใส่ปุ๋ยเขียวนะครับเพิ่นก็บ่รู้ล่ะแต่ว่าผู้เพิ่นแนะนำผู้เพิ่นขายเพิ่นบอกว่าให้เอาไปใส่ฮดผักฮดหญ้าเพิ่นว่านั่นนี่นะครับมันงามไวมันเขียวขึ้นไวเพิ่นว่า ปุ๋ยเขียวตัวนั้นก็คือปุ๋ยทุ่งเศรษฐีนะครับขออนุญาตเอามาเว้าแต่ว่า ดีบ่ดีครับปุ๋ยทุ่งเศรษฐีก็คือปุ๋ยเกล็ดดีๆนี่เองแต่เขาจะมีธาตุอาหารแค่ธาตุหลักนะครับ อ่าพืชก็ต้องการอ่าธาตุอาหารธาตุหลักนี่แหละเป็นหลักๆเลยนะครับต้องการหลายที่สุดเลย นะครับในช่วงแรกนะครับ เพื่อเอาตัวนี้มาใส่นะครับมันก็จะเป็นสูตรยี่สิบห้า ห้า ห้านะครับสูตรนี้นะครับใส่กับมันสำปะหลังในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับเพราะว่าเขามีไนโตรเจนหลายนะครับ อ่ามันสำปะหลังแปลงนี้นะครับเป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าสิบนะครับนี่ สีเทแรกแปลงนี้ปลูกก้อนของผมอีก นะครับ อ่าใส่รถอ่าผานคูแต่ว่ายังบ่ทันได้ยกร่องเต็มที่ปานใดเพราะว่าเพิ่น มาไถ อ่าเพิ่งเคยไถผานคูผานยกร่องเทื่อแรกเทื่อแรกอ่า เทื่อแรกอันนี้ก็พี่น้องกันแต่ว่ามันสิมีสองเจ้าสองสามเจ้าปนกันนะครับอันนี้ก็นี่พี่พี่น้อง แต่ก่อนเป็นมันสำปะหลังนะครับตัวว่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เพิ่นปลูกอ้อยไว้แล้ว แปลงนั้นของพี่น้องอีก นะครับก็มีแต่พี่น้องอยู่ใกล้กันนี่แหละนะครับ อ่าที่นี่นะครับเมื่อ พี่น้องก็สงสัยอยู่ว่ามันใส่กับมันสำปะหลังได้จริงบ่ได้ครับเพราะว่าเขาเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยเคมี เป็นปุ๋ยเกล็ด นะครับละลายได้ดี ละลายในน้ำได้ดีนะครับถ้าไปถ้าเกิดว่าจะไปเอาปุ๋ยเม็ดที่เป็นกระสอบมาฉีดพ่นฉีดได้บ่ฉีดได้เฉพาะปุ๋ยไนโตรเจนหรือว่าปุ๋ยยูเรีย นะครับตัวอื่นจะบ่สามารถเอามาฉีดได้ฉีดได้อยู่แต่ว่าพืชจะเอาไปกินบ่ได้ นะครับเพราะว่าเขาบ่มีอ่า เขามีประจุที่เป็นไอออนบวกไอออนลบนะครับพืชจะบ่สามารถรับไปใส่เขาจะพักปุ๋ยออกแต่ อ่าปุ๋ยยูเรียตรงกันข้ามเลย เขาจะสามารถจับได้ เพราะว่าเขามีทั้งไอออนบวกไอออนลบ เพื่อรับไปรับไปใส่งาน แล้วก็เวลาฉีดเขียวไว ปุ๋ยเขียวก็คือกัน เอามาฉีดเขียวไวคือกัน เพราะว่าเขาเป็นปุ๋ยเกรดเป็นปุ๋ยเคมี แต่ว่าอยากจะฉีดพ่นเอาไนโตรเจนบ่เอาปุ๋ยยูเรียมาใส่ดีกว่าครับ นะ เอาปุ๋ยยูเรียมาใส่ดีกว่า เพราะว่าจะประหยัดต้นทุนกว่า ตอนนี้นี่เพิ่นซื้อมาครึ่งกิโลหกสิบอ่าสามสิบบาทนะครับถ้ากิโลหนึ่งก็หกสิบบาท ต่างกันกับปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยยูเรียนี่จะแค่ยี่สิบบาทต่อหนึ่งกิโลกรัมนะครับ เขาจะแบ่งเป็นถุงถุงละหนึ่งกิโลกรัมเอามาขายให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้นะครับ อ่า พี่น้องก็พอเข้าใจแล้วเนาะว่ามันคือหยังว่ามันสามารถเอามาใส่กับมันสำปะหลังได้บ่อ่ะก็รู้คำตอบเรียบร้อยนะครับ มีประมาณนี้พูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังคอมเมนต์มากดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ